สวัสดีครับ วันนี้รายการวินเดย์ส่องโลก ขอนำทุกท่านมารู้จักพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช โดยวันนี้ขอนำเสนอประวัติส่วนหนึ่งของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช ที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเมืองเอเฟซุส ประเทศตุรกีกันนะครับเมืองเอเฟซุสเป็นเมืองโบราณในสมัยกรีก อยู่ในสหพันธ์ไอโอเนียน ซึ่งเป็นหนึ่งใน สิบสอง เมืองในช่วงคลาสสิกของกรีก ซึ่งมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช มีความสัมพันธ์กับเมืองเอเฟซุสแห่งนี้คือ หนึ่ง เฮโรสตาตุส ได้วางเพลิงเผาวิหารอาร์ทิมิส สาเหตุที่เผาเพียงเพื่อให้ชื่อของตนนั้นได้บันทึกประวัติศาสตร์ไว้ เมืองเอเฟซุสถูกเผาจนราบคาบ เป็นเพราะเทพอาร์ทิมิสได้เหาะไปทำคลอดให้กับแม่ของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช คือพระนางโอลิมเปียสนั่นเองครับ สอง เมื่อพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชพระชนมายุ ยี่สิบสอง พรรษา พระองค์ได้เสด็จมาสร้างวิหารอาร์ทิมิสขึ้นใหม่ เพื่ออุทิศให้กับพระองค์ แต่ชาวเมืองทูลว่าวิหารหลังนี้ได้อุทิศให้กับเทพีอาร์ทิมิสตั้งแต่แรกแล้ว และ สาม ครั้งพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชได้รับชัยชนะกองทัพเปอร์เซียน ทำให้ทหารที่เมืองเอเฟซุสต่างหนีเอาตัวรอด สิ่งที่พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชทรงกระทำก็คือ ประหารชีวิตชาวกรีกที่มาเป็นทหารรับจ้างกองทัพเปอร์เซียน และพระองค์ได้บูรณะเมืองใหม่ เป็นระบอบประชาธิปไตย ถือว่าเป็นช่วงยุคคลาสสิกของกรีก